เรื่องปั๊มแปลกที่แยกบายพาสถนนสายลงใต้ กลางดึกคืนหนึ่ง พี่กล้า ไรเดอร์ส่งของที่รับงานขับรถรับจ้างลงของจากกรุงเทพ มุ่งหน้าลงไปยังสุราษฎร์ธานีเขาออกเดินทางช่วงบ่ายกะว่าจะถึงปลายทางตอนตีหนึ่งแต่พอขับมาถึงช่วงแยกบายพาสก่อนเข้าเขตชุมพรรถก็เริ่มมีอาการแปลกๆเหมือนน้ำมันรั่วหรือเกียร์หลวมพี่กล้าจึงตัดสินใจจอดรถแวะปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆแยกนั้น ปั๊มแห่งนั้นไม่มีป้ายยี่ห้อชัดเจนไม่มีโลโก้ป้ายราคาเก่าจนซีดและแสงไฟในปั๊มก็สลัวรางพี่กล้ารู้สึกแปลกใจแต่คิดว่าแค่เติมน้ำมันแล้วรีบออกก็ไม่น่าเป็นไร เข้าไปในร้านสะดวกซื้อของปั๊มเพื่อถามหาน้ำมันเครื่องคนขายเป็นชายแก่ๆใส่หมวกใบเก่าใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นพูดน้อยตอบคำถามแบบงงๆแต่ก็ชี้ไปที่มุมหนึ่ง ที่มีน้ำมันเครื่องวางอยู่ ขณะที่พี่กล้ากำลังเทน้ำมันเครื่องรถกระบะอีกคันก็ขับเข้ามาจอดมีผู้หญิงแต่งตัวเฉยๆลงจากรถแล้วหันมายิ้มให้เขาแบบประหลาดยิ้ม ที่ไม่แสดงความรู้สึก อีกด้านมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเท้าเปล่ามองเขาอยู่ตรงหัวมุมอาคารพี่กล้ามองไปเด็กก็หายวับไปหลังเสาเขาคิดว่าตาฝาด พอพี่กล้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็ค จี พี เอส และโทรหาเจ้าของของปลายทางพบว่าไม่มีสัญญาณเลย ทั้ง เอ ไอ เอส และ True ทั้งที่แถวนี้ไม่ใช่ชนบทลึกพอจะเปิดวิทยุในรถก็มีแต่เสียงซ่ารบกวน จู่ๆไฟในปั๊มก็ดับวูบไปหนึ่งทีก่อนจะกลับมาติดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียงหมาหอนดังขึ้นจากข้างป่าหลังปั๊มพี่กล้ารู้สึกขนลุกวาบแต่ก็บอกตัวเองให้ใจเย็น เขารีบขึ้นรถเตรียมขับออกแต่จู่ๆเห็นคนแก่ที่ร้านยืนอยู่กลางถนนในปั๊มโบกมือช้าๆเหมือนจะห้ามไม่ให้ไป พี่กล้าตัดสินใจเลี้ยวรถออกแต่พอขับไปจนสุดทางเข้ากลับเจอทางเดิมอีกครั้งขับไปทางไหนก็กลับมาที่ปั๊มเหมือนวนเป็นวงกลมเหงื่อซึมที่ขมับแม้อากาศจะเย็นจัด เขาจอดรถถอนหายใจและเดินกลับเข้าไปถามชายแก่คนนั้นว่าทางออกไปทางไหนครับ ชายแก่ไม่ตอบแต่พูดประโยคหนึ่งเบาๆว่าที่นี่ไม่ได้มีทางออกง่ายๆหรอก ถ้ายังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาที่นี่ หญิงสาวคนเดิมเดินเข้ามาอีกครั้งพูดว่า พี่ขับผ่านอะไรบางอย่างมาตรงแยกนั่นใช่ไหม พี่กล้าถามว่าอะไร หญิงคนนั้นตอบว่า วิญญาณเด็กที่ตายตรงแยกนั่นมันก่อรถพี่มาด้วย พี่กล้านิ่งไปหัวใจเต้นแรง หญิงคนนั้นพูดต่อ ที่นี่เป็นเหมือนด่าน คนที่มีบางสิ่งติดตัวจะหลุดออกไม่ได้จนกว่าจะยอมรับ พี่กล้าหวนคิดถึงตอนบ่ายที่ขับรถลงมาเขานึกออกว่า เขาเหยียบอะไรบางอย่างคล้ายเศษ ผ้าแดงๆตรงทางแยกนั้น และรู้สึกว่ารถมันสะเทือนแปลกๆพอหันไปดูกระจกหลังก็ไม่มีอะไร ชายแก่พูดขึ้นอีกครั้ง เด็กมันตามมาเพราะพี่เหยียบของมันคนไม่ขออนุญาต เขาเดินกลับไปที่รถเปิดฝากระโปรงพบเศษผ้าแดงผูกติดกับสายท่ออะไรบางอย่างและมีรอยมือเล็กๆเปื้อนโคลนอยู่เต็มไปหมด หญิงสาวยื่นธูปสามดอกให้พี่กล้าบอกให้จุดไหว้ขอขมาข้างรถ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว ลมพัดแรงมากแม้ไม่มีต้นไม้ พอไหว้เสร็จเด็กชายที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ก็โผล่มาอีกครั้งคราวนี้ยิ้มให้อย่างอ่อนโยนก่อนจะหายวับไปต่อหน้า พี่กล้าสตาร์ทรถอีกครั้งคราวนี้ จี พี เอส ใช้งานได้โทรศัพท์กลับมามีสัญญาณพอขับออกจากปั๊มเส้นทางกลับมาเป็นปกติ พอเขาหันหลังกลับไปมองปั๊มอีกครั้งมันไม่มีอยู่ตรงนั้นแล้ว มีแต่ที่ดินรกร้างกับป้ายผู้เขียนว่า ห้ามผ่านตอนกลางคืนเขตอันตราย ทุกวันนี้พี่กล้าไม่กล้าผ่านเส้นทางนั้นในเวลากลางคืนอีกเลยและหากใครได้ผ่านแยกบายพาสก่อนลงใต้ระวังให้ดี เพราะบางอย่างอาจตามคุณมาไม่รู้ตัว